Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะมาทำผัดเกี๊ยมฉ่ายใส่เป็ดนะคะ ทำเป็นมังสวิรัติเนาะเพราะว่าพี่อ้อยใส่กระเทียมนะคะ ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ กระเทียมโทนค่ะ ใส่เนื้อเป็ดนะคะ ผักกาดดองค่ะ ใส่ซุปผงเห็ดหอมฟ้าไทยนะคะหนึ่งช้อนนะคะ แม็กกี้ฝาเหลืองค่ะ เดี๋ยวจะต้อง ทิ้งไว้สักพักนึงนะคะให้เขา ดูดน้ำ ที่เราใส่ลงไปเครื่องปรุงนะคะให้เขาเข้าเนื้อเนาะ พี่อ้อยใส่ น้ำตาลหญ้าหวานใส่แค่ครึ่งครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งช้อน คือไม่ต้องการให้หวานมากนะคะแค่ให้รสกลมกล่อม นิดเดียวนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยเหลือ เติมน้ำนิดนึงนะคะ ได้ขอหยุดกล้องก่อนเนาะให้เขาเดือดสักพักนึงก่อนนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่พริกนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะเนาะพริกพี่อ้อยใส่แค่สองเม็ด ใส่เพื่อเพิ่มสีสันหนึ่งนะคะแล้วก็เผ็ดน้อยๆนะคะก็จะมีความเผ็ดน้อยๆแล้วก็ ตัวเกี๊ยมฉ่ายเนี่ยเขาก็จะมีรสชาตินะคะ จะอมเผ็ดนิดๆนะคะอร่อยค่ะตัวนี้นะคะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ สำหรับหลายๆคนเนาะถ้า ยิ่งใช้เตาแบบเตาแม่ค้านะคะพวกเตาฟู่เนาะ กระทะที่เป็นกระทะเหล็กหล่อพวกนั้นนะคะผัดขึ้นมาจะให้ความหอมนะคะหอมมากๆนะคะบังเอิญที่บ้าน ใช้เตาไฟฟ้าเนาะแล้วก็กระทะพวกนั้นเราก็ใช้ไม่ได้ สมัยก่อนนี่พี่ว่าจะใช้เตาฟู่ทำกับข้าวนะคะก็จะหอม ตักใส่จานกันค่ะ ตักใส่จานกัน ผัดผักกาดดองนะคะยังไงก็ ต้องใส่น้ำนะคะใส่น้ำเพื่อให้ ต้มให้รสชาติเขาเข้าเนื้อนะคะ ถ้าเราผัดแบบผิวเผินหรือว่าผัดแบบใส่ไข่จะคนละอย่างกันนะคะ อันนี้ผัดแบบ คนจีนเลยนะคะ พี่อ้อยสมัยก่อนนี้เนาะบ้านอยู่อ่า อยู่เจริญกรุงนะคะอยู่ข้างวัดเล่งเน่ยยี่เนาะ เวลานั่นเราก็จะเข้าไปในตลาดเก่านะคะจะไปซื้อจะตรงตลาดเก่าอ่ะจะมีอ่า ร้านที่ขายพวกเครื่องข้าวต้มอะค่ะอยู่ร้านหนึ่งนะคะเขาจะผัดแบบเนี้ยพี่อ้อยจะชอบมากเลยถ้าไปเช้าอ่ะจะได้ซื้อนะคะจะได้เจอถ้าไปสายก็คือหมดแล้วนะคะ แต่อันนั้นน่ะเขาต้มอ่าเขาผัดใส่กระเพาะหมูนะคะ พี่อ้อยเอามาดัดแปลงเพราะว่าพี่อ้อยทานมังสวิรัติแล้วเนาะสมัยก่อนพี่อ้อยยังไม่ได้ทานพี่อ้อยก็จะไปซื้อแบบนั้นนะคะผัดกระเพาะหมูเกี่ยมไฉอะไรประมาณนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้เราทานมังสวิรัตินะคะเราก็ดัดแปลงโดยการใช้เป็นเนื้อเป็ดเจนะคะ <laughs> เนื้อเนื้อเป็ดพี่อ้อยไม่ได้ใส่เยอะนะคะ พยายามแบบไม่ทานมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแป้งเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ลองไปทำทานดูนะคะ จะใส่เป็นกระเพาะหมู ใส่เป็นเนื้อหมูหรืออะไรก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ทานแบบพี่อ้อยเนาะ ก็ ฝาก ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อร่อยมากๆ ลองทำทานดูนะคะ แล้วก็ฝากช่องร้านชายนะคะ น้องซีมีคลิปใหม่แล้วนะคะ ฝากไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ